สวัสดียามค่ำนะคะ วันนี้เราทานอาหารค่ำที่บ้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเราทานอะไร นะคะ ค่ะ อันนี้คือ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เราซื้อมาเพราะว่ามันง่าย เราทาน น้อยคนเราก็ซื้อเอาก็สะดวกกว่านะคะ เนี่ยเขาทำน่าทานมากเลย นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ จะมีน้ำมาให้เราราด อันนี้ก็คือเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูแล้วก็กุ้งนะคะ เนี่ยเหมาะสำหรับหนึ่งคนหนึ่งจานนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่กล่องสวยงามมาก อันนี้ก็ จะเป็นผัดไทยนะคะ ผัดไทยแล้วก็ จะมีอะไรนะ มีผักมีมะนาวให้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงให้ เนี่ยจะเป็นพริกนะคะ จะเป็นพริก ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็เติมเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดมาแบบแห้งเนี่ยดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่า จะไม่มีน้ำมันเลยเห็นไหม น่าทานมากเลย ชอบแห้งๆอย่างนี้แหละค่ะ ไม่มีน้ำมัน ตกค้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รวมมิตรนะคะ เขาเรียกรวมมิตรก็ได้เนาะ ก็จะมีรากบัวแล้วก็ เฉาก๊วย แล้วก็แห้วนะคะ แล้วก็ถั่ว เนี่ย ดูเอาตามนี้เลยค่ะ ใส่หลายอย่างมาก นะคะ สะดวกสบายมากเลย และนี่จริงๆอ่ะก็จะยังไม่เทน้ำ ทีนี้เราเทน้ำใส่ เมื่อก่อนมันเป็นแห้งนะ เทออกจากกล่องแล้วเราก็เติมนมสดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย นะคะ ทีนี้ น้ำเย็นๆเราก็จะดื่ม ก็จะเป็นน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยที่เขาอะไรนะ เขาบิดที่รถนะคะ จะมีเครื่องบิดให้น้ำออกมา <laughs> แล้วเขาเรียกว่าอะไร นะคะ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยค่ะ ก็น้ำแข็งใส่ก็จะมาเป็นขวดอย่างเงี้ย หอมมากเลยค่ะเนี่ย หอมมากเลย ดีต่อสุขภาพนะ เพราะว่า มันเป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินะคะ จะดีต่อสุขภาพมากค่ะ บำรุงร่างกายด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราตามที่แพทย์บอกนะว่า ก็ต้องมีน้ำตาลต้องดื่มน้ำตาลบ้าง แต่น้ำตาลของเราวันนี้ก็จะเป็นจากอ้อยนะคะ อ้อยสดนะคะ ร่างกายเราต้องการน้ำตาลอยู่ เราก็ต้องดื่มแบบนี้ค่ะวันนี้ <laughs> นะคะ โอเค อันนี้ก็ เราจะใช้นมสด บางครั้งก็จะเป็นกะทินะคะ เนี่ยใช้ได้สองอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นผักมาจากร้านที่แบบว่าผัดไทยเขาแถมให้มานะคะ เติมมะนาวเติมอะไรเข้าไปได้ นี่ก็เป็นแตงโม เราก็ชอบกินแตงโมด้วยนะคะ อากาศร้อน ทานแตงโมแล้วชื่นใจ แถวๆนี้มีอาหารกินเยอะนะคะ <laughs> เนี่ย มีอาหารกินเยอะเลย อันนี้คือน้ำที่เขาเอาให้มาราด เฮ้ย อยู่อุดรนี่สบายเลย เลือกกินร้านไหนที่อร่อยเลือกได้ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็น่าทานมาก เส้นเด้งดึงๆเลยนะเนี่ย <laughs> ปรุงมาเรียบร้อยละ ถ้าต้องการเผ็ดก็เอาน้ำจิ้มราดตามที่บอกค่ะ นะคะ มีความสุข Happy Home นะ ตอนเย็น Happy Home นะคะ เราทานอาหารที่บ้าน มาทานด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มาทานอาหารให้อร่อยด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ